สวัสดีพี่น้องชาวบาคาร่าทั้งหลายนะครับ ทั้งคนที่ชอบเล่น เอส เอ บาคาร่าและเซ็กซี่บาคาร่านะ อ่ะ ตอนนี้ป๋าเปิดไปที่น้ำเงินหกร้อยนะครับผม วันนี้ป๋ามีงบแค่เจ็ดร้อยสี่สิบเองนะ อ่ะ ทำไมป๋าถึงเลือกลงไปที่น้ำเงินนะ เราสังเกตนะครับ เขาเขาไพ่หลักอะน้ำเงินมาไม่เคยเกินสาม เอ้ย ไม่เคยเกินสองเลยนะ อ่ะ แล้วรอบนี้มาถึงสามนะครับ มีโอกาสนะ ป๋าใช้คำว่ามีโอกาสที่จะเป็นเขาไพ่มังกรนะครับ อ่า เขาไพ่มังกรน้ำเงินนะ แต่เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันทีละไม้นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ป๋าจะมาสอน วิเคราะห์กันทีละไม้เลยนะครับ เปิดมาน้ำเงินเจ็ด อ่า เรียบร้อยแดงหนึ่งนะ รอบนี้น้ำเงินได้มานะ รอบนี้น้ำเงินได้มาหกร้อยนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนนะ ที่ยังไม่มีกลุ่มยังไม่มีเทคนิคในการเล่นนะครับ อ่า สามารถทักเข้ามาขอป๋าได้เลยนะ ป๋าไม่หวงวิชาอยู่แล้วนะ ป๋าสอนให้หมดนะครับ อ่า รอบนี้ป๋าขอตามไปที่น้ำเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ อ่า มีโอกาสนะครับที่จะเป็นเขาไพ่ เขาไพ่มังกร อ่า เขาไพ่มังกรนะ อาจจะมา ห้าถึงเจ็ด หรือ สิบ ตัวแล้วแต่นะ เดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ อ่า สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำนะครับ ไลน์ แอดที่ขึ้นหน้าจอนะ ทักกันมาได้นะ ทักกันมาได้เลยนะ เปิดมาน้ำเงินห้านะ แดงสี่ว่ะ ยังไง น้ำเงินหกว่ะ แดงบอดไป อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ตอนนี้ได้มา สองพันสี่ร้อย แล้วนะ เออ เออ เราสังเกตนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ เขาไพ่โป่ง อ่า เขาไพ่โป่ง มีโอกาสที่จะเป็นชนกัน มีโอกาสที่จะชนกันนะ สี่ชนกันนะ อ่า ป๋าเลยตัดสินใจลงไปที่น้ำเงินนะครับ และประกอบกับเขาไพ่หลักยังเป็นเขาไพ่มังกรอยู่นะ เออ และเขาไพ่ เขาไพ่ไม่ขีดอะ ถ้าสังเกตนะ แดงเคยมาสี่ครั้งนะครับ อ่า ตอนนี้แดงมาสามแล้ว มีโอกาสที่แดงจะไปสี่ครั้งเหมือนเดิมนะ เหมือนรอบก่อนหน้านี้นะ เปิดมา โอ้โห เปิดมาน้ำเงินบอดว่ะ ยังไง อ่า แดงก็บอดว่ะ โอ้โห น้ำเงินหนึ่งแต้ม โอ้โห เรียบร้อย แดงบอดสนิท เฮ้อ แดงบอดสนิทนะ รอบนี้ได้มา สองพัน นะครับ ที่น้ำเงินนะ ได้มา สองพัน ที่น้ำเงินนะครับ อ่า ตอนนี้มี สี่พัน แล้วนะ ตอนนี้มี สี่พัน แล้วนะ อ่าสำหรับใครนะครับที่ชอบเล่น บาคาร่านะที่ชอบเล่นบาคาร่าอยู่แล้วอ่ะอ่าแล้วยัง ยังใช้สูตรอยู่นะป๋าไม่แนะนำนะครับป๋าก็เคยโดนมาเยอะแล้วนะกับคำว่าสูตรอ่ะ อ่า ป๋ารอบนี้ป๋าลงไปที่น้ำเงิน สามพัน นะครับ สามพันสามร้อย นะ อ่า เพราะว่า ป๋าคิดว่ามังกรอาจจะมาอีกตัว มาอีกรอบหรือสองรอบนะครับ จากประสบการณ์นะครับถ้าเขาไพ่ต้นแบบเขาไพ่เริ่มห้องมาแบบเนี้ย อ่าเรียบร้อยเดเปิดมาน้ำเงินเก้า เฮ้อน้ำเงินได้มาอีก สามพันสามร้อย นะ ตอนนี้มี เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับจากเจ็ดร้อยสี่สิบนะเออจากทุนเจ็ดร้อยสี่สิบของป๋านะครับ อ่า ทุกคนนะที่เล่นอ่ะแล้วยังไม่มีพื้นฐานหรือยังไม่มีเทคนิคอ่ะ อ่าสามารถดูคลิปในช่องป๋าได้นะครับป๋ามีคลิปสอนไว้อยู่นะ มีหลายคลิปเลยนะครับมีประมาณสิบคลิปนะครับที่สอน เออรอบนี้ป๋าขอตาม น้ำเงินนะตามมังกรไป สามพันสี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวเรารอมาดูกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นมังกรอยู่หรือเปล่านะ อ่ะเปิดมาหมวย หมวยยังไง อ่า น้ำเงินเจ็ด แดงห้า กงกง อ่าเรียบร้อย ยังเป็นเขาไพ่มังกรอยู่นะครับผม อ่ะแต่ตอนนี้นะตอนนี้นะ สัญญาณการจบเขาไพ่มังกรเริ่มมาละ อ่าสัญญาณการจบเขาไพ่มังกรเริ่มมาแล้วนะ เออ สำหรับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนะสามารถ ไลน์ไลน์บนหน้าจอขึ้นมาถามป๋าได้เลยนะ อ่า แต่ป๋าว่าน่าจะมาอีกสักไม้นะครับป๋าเลยขอตามไปที่ น้ำเงินอีก ห้าพัน นะครับ ตอนนี้น้ำมังกรมา อ่ะมาเก้าตัวแล้วนะมีโอกาสที่จะมาสิบตัวนะครับเพราะ จากประสบการณ์ป๋านะครับ โอกาสมาสิบตัวมีค่อนข้างมากนะถ้ามาเกินเจ็ดตัวแล้ว ยังไงเปิดมาน้ำเงินหก แดง แดงหนึ่งแต้ม โอ้โหแดงเก้าหลัง ชิบหาย แดงเก้าหลังว่ะ อือหือ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แดงเก้าหลังไม่เป็นไร โอ้โหเปิดมาเมื่อกี้ อ่ะ ป๋าขอทบไปหมดเลยนะ ทบไปหมดเลยนะที่น้ำเงินนะครับ ที่น้ำเงินนะ เพราะอะไร ถ้าสังเกตนะเขาไพ่เขาไพ่โป่งอ่ะไม่เคยมา น้ำเงินหนึ่งรอบเลยนะครับมาต่ำสุดมาสามรอบนะอ่าและมากสุดสี่รอบอ่าแล้วมันเลยทำให้มีโอกาสนะครับที่ รอบนี้จะ ไปที่น้ำเงินนะ เรียบร้อย ป๋าว่ายังไงก็เรียบร้อยเปิดมาน้ำเงินเก้า อ่ะฮะ เป็นอย่างที่ป๋าพูดเลยนะครับ ตอนนี้ รอบนี้น้ำเงินได้มา ห้าพัน นะครับ ห้าพันหนึ่ง นะ อ่ะ เดี๋ยวป๋าขอวิเคราะห์สักครู่นะครับว่า รอบนี้โอกาสจะเป็นสีอะไรนะ ป๋าว่าสีน้ำเงินเหมือนเดิมว่ะ ป๋าขอ เทไปที่น้ำเงิน เจ็ดพัน เลยนะ ป๋าขอเทไปที่น้ำเงิน เจ็ดพัน นะครับ อ่ะ เน็ตป๋าอาจจะช้านิดหน่อยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เออ เน็ตช้ามากเลยนะ อ่ะ หมวยเปิดมา ดีๆ หมวย อ่า น้ำเงินเก้า โอ้โห เก้าชนว่ะ เก้าชนว่ะ อือหือ อ่ะ เดี๋ยวป๋าขอย้ำอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวป๋าพอแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวป๋าขอย้ำอีกไม้หนึ่งแล้วป๋าพอแล้วนะ เออ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเข้ากลุ่มหรือต้องการเทคนิคนะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งคน อ่า ทั้งคนที่ชอบเล่น เอส เอ และ Sexy นะครับ สูตร อ่า พูดผิดนะ เทคนิคของป๋าใช้ได้ทั้ง เอส เอ และ Sexy นะครับ สูตรป๋าแนะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ อ่า ป๋าบอกก่อนนะ สูตรป๋าไม่แนะนำให้ใช้นะ ป๋าก็เคยเจ็บกับมันมาเยอะแล้วนะ คำว่าสูตรน่ะ อ่า เดี๋ยวจบไม้นี้ป๋าพอนะ ยังไงเปิดมา อือหือ น้ำเงินหนึ่งแต้ม อ่า หนึ่งแต้มเหมือนกัน อ่า น้ำเงินแปดหลังว่ะ เรียบร้อย แดงสอง อ่ะ ตอนนี้นะครับ ป๋า จากทุนเจ็ดร้อย แจกทุนเจ็ดร้อยสี่สิบนะ ตอนนี้ป๋ามี หมื่นแปด หมื่นแปดสองร้อยสี่สิบ นะ อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปป๋านะครับ กดติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ